ฝันเห็นกรวยจราจร เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าสิ่งต่างๆ อาจจะไม่ค่อยได้ดังที่ท่านหวังนักนะครับ อาจจะค่อนข้างนิ่งๆ ไม่ค่อยมีความขยับขยายใดๆเกิดขึ้นนะครับ อาจมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ มีความคิดที่อยากจะเก็บเงินนะครับ สิ่งนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีของท่านนะครับ ช่วงนี้ท่านก็จะระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ มากเป็นพิเศษนะครับ รวมถึงนะครับ ช่วงนี้ท่านอาจจะไม่ค่อยกล้าเสี่ยงอะไรมากนักนะครับ ก็เป็นช่วงที่ท่านรอบคอบในการทำอะไรมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ก็อาจจะดูยังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับ ต้องอดทนไปก่อนนะครับ ในคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของความรักก็ระวังท่าทีที่หึงหวงมากจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าจะทำให้คนรักอาจอึดอัดใจและมีปัญหากันได้นะครับ ในท่านที่เลือกไพ่นี้ที่ยังเป็นโสดอยู่นะครับ ก็อาจจะระวังตัวจนเกินไปนะครับ เลยไม่ค่อยเจอคนถูกใจ เพราะฉะนั้นลองเปิดใจให้กว้างนะครับ แล้วก็ เปิดโอกาสให้คนดีๆเข้ามาในชีวิตของท่าน ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามานะครับ ในชีวิตของท่านนะครับทำให้รู้สึกอะไรต่างๆ ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับทำให้ท่านเองนะครับ จะต้องไปแก้ไขปัญหาต่างๆ เหล่านั้นนะครับปัญหาที่เราต้องการให้เสร็จเหมือนกับอาจจะล่าช้าไม่เป็นไปตามที่เรา คาดการไว้นะครับในเรื่องของงานนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยมีความก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับ และท่านเองก็อาจจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากบุคคลรอบข้างเท่าไหร่นักนะครับ ท่านอาจจะรู้สึกว่านะครับไม่ได้รับการยอมรับในที่ทำงานเท่าไหร่นะครับ หรือบางคนก็อาจจะถูกปฏิเสธนะครับ หรือว่าจะถูกกีดกันออกจากกลุ่มทำให้บางครั้งเราเองอาจจะการเกิดการทดท้อเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะทำให้ท่านเกิดความอึดอัดใจนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากนักนะครับ สิ่งที่จำเป็นก็คืออดทนรอคอยไปก่อนนะครับ ก็ขอให้ท่านสร้างบารมีนะครับ ดูแลคนรอบข้างให้ดีนะครับ เมื่อเขาโอเคกับท่านแน่นอนนะครับเขาจะยอมให้ท่านแล้วก็ให้ท่าน แนะชี้แนวทางให้เขาเดินได้นะครับ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับท่านอาจจะรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวนะครับ คนที่มีคนรักก็มีแนวโน้มที่จะมีการแยกทางนะครับกันสักระยะหนึ่งนะครับ อาจเป็นสาเหตุมาจากเรื่องงานนะครับ หรือว่าอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์ก็ไม่ได้แย่อย่างที่ท่านกังวลนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของเรื่องงานหรือเรื่องสิ่งต่างๆ ท่านอาจจะ โดดเดี่ยวนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะขอความร่วมมือกับใครนะครับ หรือว่าเมื่อขอไปแล้วเขาก็ไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่นักนะครับ ทั้งเจ้านายนะครับ ลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ อาจจะไม่ค่อยสนับสนุนท่านเท่าไหร่นักนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านดูในเรื่องของความสามารถในการทำงานของท่านด้วยนะครับ ว่า ทำงานเยอะไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะนะครับเหนื่อยนะครับ หรือว่านะครับอาจจะมีผลเสียตามมาที่เราทำงานนะจนเกินไปนะครับ หรือบางครั้งอาจจะทำงานนอกหน้าที่นะครับ ไปเอางานของคนอื่นมาทำนะครับ แล้วก็เกิดเรื่องเสียเสียหายหายเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอให้รอบคอบในเรื่องงานให้มากเป็นพิเศษนะครับ ในเรื่องการเงินก็ขอให้ประหยัดเงินไว้ให้มากนะครับสำหรับท่านที่เลือกได้ไพ่ใบนี้นะครับ เพราะว่ามีโอกาสนะครับที่จะเสียเงินเสียทองแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝัน แบบบางครั้งก็จะตกตกตกใจว่าทำไมเงินมันหวบหายไปอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญช่วงนี้ก็ควบคุมนะครับรายรับรายจ่ายต่างๆให้ดี ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะมีความกังวลนะครับ หรือว่าการขาดความเชื่อมั่นในตัวท่านเองนะครับ บางครั้งก็รู้สึกจะอ่อนไหวหรือน้อยใจง่ายๆนะครับ ตอนนี้นะครับอาจจะต้องมีการปรับตัวปรับใจนะครับในเรื่องของงานนะครับ งานในช่วงนี้ก็อาจจะเหมาะกับงานที่ใช้ความคิดด้านจินตนาการ หรือว่างานที่ออกแบบงานวางแผนต่างๆนะครับ ในเรื่องของความรักก็ยังรู้สึกไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ อยากต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้กันไปนะครับ ในคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์นะสัมพันธภาพนะครับ หรือว่าในช่วงนี้นะครับ ก็คู่รักจะค่อนข้างขี้งอนมากไปนิดนึงนะครับ ก็ทำให้ท่านรู้สึกว่าเออต้องคอยงอนง้อ คู่อยู่เป็นประจำ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ หมายเลขห้า และหมายเลขสิบเอ็ด ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ หมายเลขห้า และหมายเลขสิบเอ็ด